สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่อ้อยจะมาตอบคำถามเป็นคำถามฮิตฮอตมากๆเลยค่ะสำหรับคำถามที่พี่อ้อยได้รับอยู่เสมออยู่ตลอดเวลานะคะถามพี่อ้อยว่าจะแปรรูปเป็นสินค้าอะไรดีวันนี้พี่อ้อยจะมาให้แนวคิดว่าแปรรูปสินค้าเป็นอะไรดีนะคะพี่อ้อยจะจัดแบ่งเป็นกลุ่มๆให้นะคะเผื่อมันจะง่ายแล้วก็สะดวกในการคิดว่าเรามีกลุ่มสินค้าแบบนี้มันควรที่จะแปรรูปเป็นอะไรบ้างนะคะอันนี้พี่อ้อยเอามาให้เป็นบางส่วนเท่านั้นมันอาจจะเยอะกว่านี้นะคะกลุ่มแรกนะคะคือกลุ่มผักผลไม้นะคะกลุ่มผักผลไม้ทุกคนลองนึกดูว่าผักผลไม้เราสามารถเอามาอบแห้งเอามาตากแห้งหรือเอามาทอด แช่อิ่มเอามาดองทำน้ำผลไม้กวนหรือทำแยมทำลูกหยี ทำเจลลี่แม้แต่การหมักที่จะเอามาทำไวน์ทำเบียร์ได้นะคะกลุ่มที่สองนะคะก็คือกลุ่มธัญพืชกลุ่มธัญพืชเนี่ยกลุ่มนี้นะคะมีโปรตีนสูงมีไขมันดีให้พลังงานนะคะลองนึกดูนะคะว่าสินค้าของเราน่ะเกี่ยวกับธัญพืชเราจะไปแปรรูปเป็นอะไรอย่างเช่นอบแห้งนะคะหรือทำเป็นแป้งหรือทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนเส้นก็ได้นะคะทำเป็นขนมขบเคี้ยวทำเป็นกราโนล่าหรือแม้แต่ Energy Bar นะคะอันนี้กลุ่มธัญพืชนะคะกลุ่มที่สามนะคะเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะกลุ่มนี้มีโปรตีนสูงนะคะเราอาจจะนำมาทำเป็นลูกชิ้นทำเป็นแหนมทำเป็นเนื้อแดดเดียวหรือแม้แต่ทอดนะคะแล้วที่พี่อ้อยเห็นอยู่ตอนนี้นะคะคือเขานำเอาเนื้อสัตว์อะค่ะมาเป็นใส่ถุงนะคะแล้วแทนขนมขบเคี้ยวได้เลยค่ะเห็นได้เยอะค่ะเป็นเทรนใหม่เลยค่ะอันนี้ก็ลองลองลองดูนะคะว่าสามารถที่จะแปรรูปเป็นอันนี้ได้ไหมนะคะกลุ่มที่สี่นะคะเป็นกลุ่มของนมนะคะลองดูนะคะใครที่ทำเกี่ยวกับฟาร์มนมต่างๆนะคะลองนึกว่าเราจะแปรรูปเป็นโยเกิร์ตไหมแปรรูปเป็นนมสดเป็นพาสเจอไรส์ sterilize หรือทำเป็นนมอัดเม็ดทำเป็นเนยก็ได้นะคะกลุ่มที่ห้านะคะคือกลุ่มของไข่นะคะไข่เนี่ยโอ้โหมันมีโปรตีนสูงอยู่แล้วนะคะแล้วเมนูบนจานอาหารนะคะเยอะแยะมากมายสำหรับเมนูไข่นะคะแต่ลองมาคิดดูว่าเราสามารถแปรรูปเป็นไข่เค็มเป็นไข่เยี่ยวม้าแม้แต่ไข่เสียบไม้แต่ที่น่าสนใจที่สุดนะคะพี่อ้อยว่าอีกตัวหนึ่งก็คือเส้นไข่ขาวค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าทุกคนนะคะตอนนี้นะคะสรรหาโปรตีนสรรหาไขมันดีนะคะถ้าเรานำไข่มาแปรรูปเป็นอะไรที่ง่ายๆเป็น snack หรือเป็นอะไรที่สามารถทานง่ายๆได้เลยก็จะดีมากเลยค่ะอันนี้พี่อ้อยแนะนำเลยนะคะสำหรับกลุ่มที่หกก็คือกลุ่มในเรื่องของกลุ่มประมงนะคะกลุ่มประมงก็คือกลุ่มนี้ก็เน้นเรื่องโปรตีนเหมือนกันนะคะประมงเนี่ยโหม กลุ่มประมงมันก็เหมือนไข่แหละค่ะมีมีเมนูประมงหลากหลายบนจานอาหารบนโต๊ะอาหารนะคะ แต่ว่าเราลองนำมาแปรรูปดูว่าอบแห้งได้ไหม เอามาดองมาทำมาปลาส้ม เอามาทำเป็นปูอัด เต้าหู้ปลา ลูกชิ้น ไส้กรอก พี่อ้อยว่าน่าสนใจอีกอย่างคืออาหารว่าง อย่างเช่น เอานำมาทำเป็นปลาเส้น นำเป็น สาสาหร่ายปรุงรส คุกกี้ปลาก็น่าสนใจนะคะ หรือแม้แต่เอาไปหมักดอง อย่างเช่นปลาร้า น้ำปลา หรือปลาเสียบไม้นะคะ ลองลองคิดดูนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยสรุปให้นะคะ เพื่อเป็น guideline สำหรับคนที่ยังมีปัญหาจะแปรรูปสินค้าเป็นอะไรดีนะคะ อันนี้จะถามพี่อ้อยมาเสมอนะคะ แต่จริงๆมันแปรรูปได้เยอะกว่านี้เยอะมากมายค่ะ อันนี้แค่เป็น ให้ทุกคนได้คิดเป็น guideline เท่านั้นเองนะที่สำคัญที่จะลืมไม่ได้ให้ยึดไว้เลยนะคะ คือเราต้องการแปรรูปไปให้กับคนกลุ่มไหนนะคะ กลุ่มไหนที่เขาต้องการอะไรนะคะ ความเด่นของสินค้าหรือวัตถุดิบที่เรามีมันคืออะไร ต้องตีโจทย์ให้แตกนะคะ ข้อที่สองแปรรูปอย่างไรให้แตกต่าง อันนี้คิดไว้ให้ให้ให้เสมอเลยนะคะ แล้วข้อที่สามเทคนิคการแปรรูปข้อสุดท้ายเนี่ยค่ะ เป็นข้อที่สำคัญที่สุด พี่อ้อยเคยประสบมาหมดแล้วนะคะ เรื่องของการเทคนิคการแปรรูป แปรรูปแล้วไม่เสมอ คือหมายถึงวันนั้นเค็มวันนี้หวานโอ้ย ไม่เสมอนะคะ แล้วก็แปรรูปออกมาเก็บไว้ไว้ไม่ได้นานด้วยนะคะ แปรรูปแล้วนะคะ ทิ้งทิ้งคว้างๆสำหรับการเทสนะคะ เพราะว่าไม่รู้พื้นฐานของการแปรรูปไม่รู้เทคนิคนะคะ ประมาณเดือนมีนานะคะ พี่อ้อยจะมีในเรื่องของการสอนคอร์สออนไลน์นะคะ ให้ทุกคนเรียนที่บ้านเลยนะคะ ว่าการแปรรูปนะคะ ถ้าเรารู้เทคนิคแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอาหารจะเหม็นหืน เก็บไว้ไม่ได้นาน อาหารไม่กรอบ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องมีความรู้เรื่องนี้นะคะ ถ้าทุกคนมารู้มาเรียนรู้ตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะแปรรูปเป็นอะไร ต่างๆนะคะ คุณสามารถแปรรูปได้หมดนะคะ มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นหรือจุดตั้งต้นของการแปรรูปทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อยต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใครสนใจก็สามารถทักเพจพี่อ้อยมาหรือทักไปที่ไลน์ของพี่อ้อยได้นะคะ ไว้เดี๋ยวไว้เจอคลิปใหม่ๆนะคะ พี่อ้อยจะมาให้ความรู้แบบนี้ในเรื่องของการแปรรูปตลอดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่อ้อยต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ